แจ้งข่าวดีออมสินปล่อยสินเชื่อให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในวัยเกษียณได้รับเงินบำนาญก็สามารถกู้ได้ อนุมัติสูงสุดตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปจนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เงื่อนไขการกู้จะเป็นอย่างไรดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้พบกับบุ๋มในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาแจ้งเตือนสินเชื่อสุขสไตล์วัยเก๋านะคะ เขาก็ให้ผู้สูงอายุนะนะคะ มีเงินใช้หลังเกษียณด้วยสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำโดยใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกัน ไม่ต้องมีคนค้ำประกันหรือว่าไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนั่นเองนะคะ ก่อนไปรับชมนะว่าดอกเบี้ยอัตราเท่าไหร่วงเงินสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ บุ๋มก็อยากให้ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งสินเชื่อนี้นะคะ ชื่อว่าสินเชื่อสวัสดิการบำนาญและลูกจ้างประจำโดยใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันนั่นเองนะคะ ซึ่งอนุมัติไวมากกู้ได้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินบำเหน็จตกทอดที่ได้รับรองสิทธิ์นะคะ ระยะเวลาการผ่อนชำระคืนก็คือสูงสุด สามสิบ ปีกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมในการบริการสินเชื่อนะคะ ก็อนุมัติสูงสุดนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป แต่วงเงินนี้ไม่เกิน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองนะคะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของผู้กู้กันบ้างนะคะ หนึ่งเลยเนี่ยจะต้องเป็นข้าราชการบำนาญที่ได้รับหนังสือรับรองสิทธิบำเหน็จตกทอดที่ออกให้โดยกรมบัญชีกลาง สำนักงานคลังจังหวัดหรือเป็นลูกจ้างประจำที่ได้รับหนังสือรับรองสิทธิบำเหน็จตกทอดของผู้รับบำเหน็จรายเดือนที่ออกให้โดยกรมบัญชีกลางหรือว่าสำนักงานคลังจังหวัด แล้วก็เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นผู้ฝากเงินเผื่อเรียกทรัพย์ของธนาคารออมสินกันด้วยนะคะอันนี้จะเป็นลูกค้าใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าเก่าก็ย่อมได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูหลักประกันกันบ้างนะคะ อันนี้หลักประกันเขาก็จะใช้เป็นเพียงเงินบำเหน็จตกทอดตามหนังสือรับรองสิทธิ์ที่ออกให้โดยกรมบัญชีกลาง หรือว่าคลังจังหวัดนั่นเองนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นของผู้กู้เองแล้วก็เป็นหนังสือรับรองสิทธิ์บำเหน็จตกทอดเพื่อใช้เป็นหลักประกันกู้จะต้องเป็นฉบับจริงเท่านั้นนะคะ ทีนี้การสมัครนะคะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เราก็สามารถคำนวณวงเงินกู้ได้เลยนะคะ คร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่าอยากขอกู้ด้วยตนเองก็สามารถเดินทางไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ